รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ใครมีความโสดและความสุขเรามีความสนุกเราก็นำเสนอเพลงฮิตติดชาร์ตมาเพิ่มเติมเจอมาเจอที่ลูกทุ่งกรุงธน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมจะเจอกับอ้อนพนิตานะคะและนี่คือรายการธนบุรีวาไรตี้ on ที วี นั่นเองค่ะนะคะก็วันนี้นะคะอ้อนก็ไม่ได้มาคนเดียวเหมือนเดิมค่ะมีพิธีกรชายจำเป็นนะคะที่ร่วมด้วยนะคะต้อนรับพี่โก้เศรษฐภูสินด้วยสวัสดีพี่โก้ค่ะ
สวัสดีครับผมนะฮะแล้วก็สวัสดีทักทายคุณผู้ชมด้วยนะครับผมวันนี้เนี่ยนะฮะความพิเศษของรายการของเรานะครับก็มีศิลปินมาร่วมรายการกับเราด้วย
ค่ะ ถูกต้องนะคะ
เอาเป็นว่าแนะนำก่อนเลย
แนะนำเลยเป็นศิลปินกลุ่มนั่นเองนะคะต้อนรับคุณกับ
ครับผม
Coconut Sunday ด้วยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั
โอ้โห
บ โอ้โหวันนี้เนี่ยนะฮะบอกได้เลยว่าศิลปินเนี่ยมาสร้างสีสันให้กับรายการเราเป็นอย่างมาก
ถูกต้อง
โดยเฉพาะศิลปินที่นั่งอยู่ด้านหน้าของเรานะครับ
<laughs> สีผมกับสีกางเกง balance กันมากๆเลยทีเดียว
อ่า แสดงว่าตอนที่ไปตากผ้าแล้วไปยืนอยู่ใต้ราวแน่เลย
อืมสีมันตก
สีตกเลย เอาอย่างนี้ดีกว่าเนี่ยให้ทั้งสามคนเนี่ยแนะนำตัวทีละคนเลย
ครับผม อ่าแนะนำตัวนิดนึง
Lady First ก่อน
ค่ะ
อ่า
สวัสดีค่ะ หมิงค่ะ ร้องนำแล้วก็คีย์บอร์ดสะพายค่ะ Coconut Sunday อย่างเงี้ย
สวัสดีครับผมมาร์คครับเล่นเบสครับ
อืม
สวัสดีครับบอสครับมือกลองครับผม
อ่า
แล้วก็เรามีสี่คนค่ะ
ปกติ ใช
อ้าวมี่สี่คน
สวัสดีครับผมกันกีตาร์ครับ
อ่า
อ๋อวันนี้มือกีตาร์ไม่มา
ค่ะวันนี้พี่การติดภารกิจจริงๆค่ะ
โหเมื่อกี้ขโมยซีนไปเลยพี่กะจะสวมรอยตรงนี้
เอาเหรอ โอเค ไม่รู้
ไม่ได้ไม่รอด หน้าก็ให้อยู่นะคะนี่
นะฮะ
Coconut Sunday นะคะ
ครับผมนะฮะ
โปสเตอร์แบบว่าสวยสดใสมากๆเลยนะคะอ่ะก่อนอื่นนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นถามกันดีกว่านะคะว่าทั้งทั้งสี่คนนะคะมารวมตัวกันได้ยังไงอ่ะวันนี้มาสาม
อ่ะ ถามกันนิดนึง
ค่ะ ก็ Coconut Sunday รวมตัวกันมานะคะอ่าตอนที่ฟอร์มวงเนี่ยมีแค่สองคนค่ะ
อ๋อ
ครับ
ตอนที่ตั้งชื่อวง Coconut Sunday ก็มีหมิงกับพี่มะค่ะ
ค่ะ อืม
ค่ะ ก็คืออ่าพี่มะก็มีดนตรีทำเพลงมาแล้วเราก็รู้จักกัน แล้วพี่มะเขาก็เลยชวนว่าเออทำเพลงไหม อย่างเงี้ยหมิงก็เลยเออตั้งชื่อวงว่า
อืม
Coconut Sunday เพราะว่าหัวเขาเหมือนมะพร้าวค่ะ
หัวเหมือนมะพร้าว
ใช่ค่ะ
มันเหมือนเหมือนตรงไหนอ่ะ
หัวเขาโตค่ะ เวลาที่เขาตัดผมเองแล้วเขาคิดว่าเขาหล่อนะนะจะยิ่งเหมือนมะพร้าวใหญ่เลยเนี่ยดูหน้า
อ๋อ
อ่า
ปกนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ
อ๋อ
ใช่ไหมคะเหมือนลูกมะพร้าว
คุณผู้ชม
แล้ว
คนนี้คนนี้
ค่ะ แล้วหมิงก็คือหมิงเกิดวันอาทิตย์ค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
ก็เลยเป็น Coconut Sunday เพราะว่าฟังแล้วจำง่ายด้วยนะคะ มันก็จะพ้องเสียงกับไอติมด้วย แล้วก็ความหมายมันก็ดีตรงที่ว่า
อืม
coconut มันก็คือมะพร้าว
ค่ะ
ต้นมะพร้าวเนี่ยเวลาที่เราเจอลมพายุ
อืม
มากแค่ไหน ต้นมะพร้าวมันก็ยังอยู่มันไม่ตายใช่ไหมคะ
ครับ แต่ลูกมะพร้าวนี่ไม่เหลือฮะ
ไม่เป็นไรแต่ต้นยังอยู่ เดี๋ยวค่อยออกกิ่งก้านใบ
อ่า
อ่า แล้วก็ อ่า Sunday ก็คือวันอาทิตย์ก็เหมือนกับพระอาทิตย์ที่ส่องแสง ไม่ว่าจะเจออะไรเราเรามีพลังอยู่
อืม
อือหือ
เสมอ
<laughs> เสมือนมีมวลสารพลังงานบางอย่างสิงสถิตอยู่ที่นี่ก็เป็นได้นะครับ
เอาอย่างนั้นเลยเหรอนะคะ อ่ะแล้วอีกสองคนเนี่ยมาได้ยังไง
<laughs> ครับผม
ค่ะอ่าเดี๋ยวหมิงตอบแทนพี่กันก่อนนะคะ
ค่ะ
ฮะ
พี่กันก็คือเป็นแฟนเก่าพี่มะ
อ่า
อ่า
ค่ะ
<laughs> ใช่เหรอ
พี่กันกับพี่มารู้จักกันมาก่อนหมิงรู้จักพี่มาอีกค่ะ
ครับผม
ค่ะ
แต่ว่าเออตอนนั้นอ่าพี่กันเขาก็อ่าเล่นดนตรีกลางคืน
อื
อะไรเงี้ยตอนที่
อืม
ม
ชวนก็คือยังยังไม่ได้ชวน
ครับ
คือเคยทำวงก่อนหน้านี้แล้วก็แยกย้ายกันไป
ฮะ
ทีนี้ก็นึกถึงว่าเอ้ยเราน่าจะกลับมามาเป็นวงดีกว่าก็พี่มาเขาก็ไปคุยกับพี่กันไปชวนมาพี่
ครับ
อืม
กันเขาก็ฟังเพลงเฮ้ยชอบเออโอเคโอเค
ค่ะ
ส่วนน้องโบ๊ทนี่เป็นสมาชิกคนล่าสุดที่เราเพิ่งได้มาร่วมงานกันค่ะ
อ๋อคนล่าสุดเลย
ใช่ค่ะ
ค่ะ ก็เป็นยังไงบ้าง
ค่ะเป็นมือกลองค่ะ
อ๋อเป็นมือกลองนะคะแล้วทำงานร่วมกันเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ดีมากตอนนี้อ่า ดีมากค่ะ
ดีมากค่ะ
ไม่รู้จะพูดไงแต่ว่าตอนนี้สมาชิกวงทั้งสี่คนในขณะนี้คิดว่าเป็นอะไรที่ ที่มีความสุขค่ะ
ลงตัวแล้ว
ครับผม
ใช่ค่ะ
ลงตัวแล้วนะครับผม
อืมนะคะพูดถึงแนวเพลงที่ชอบกันดีกว่านะคะตั้งแต่เริ่มเริ่มแรกนะคะที่ก่อตั้งวงขึ้นมาแนวดนตรีที่ทั้งหมดถนัดคือแนวเดียวกันหรือเปล่าเอ่ย
เออ
ต่างคนต่างฟังเพลงกันมาคนละแบบอยู่แล้วเพราะเราไม่ได้แบบโตมาด้วยกันนะคะหมิ
อืม
ครับผม
งเนี่ยมีไอดอลเป็น Britney Spears นะคะ
Britney Spears
ใช่
อ่า
อ่าหมิงก็อ่า มีไอดอลเป็น Britney แล้วหมิงก็ จะหมิงคือจะเวลาร้องเนี่ยรู้เลยว่าเป็นแบบเป็นนักร้องป๊อป
ค่ะ
ครับ
ค่ะนักร้องป๊อปป๊อปร็อกเนี้ยแหละค่ะแต่ว่าคุณพี่มะเนี่ยเขาก็จะฟังเพลงหลายแบบฟังเพลงบรรเลงฟังทั้งวันฟังเมทัลลิก้าฟังร็อกเขาฟังเยอะอะค่ะ
ฮะ
อ๋อฟังหลายแนว
ฟัง ทุกอย่าง
แต่พี่ดูแนวการสไตล์แต่งตัวลองเปลี่ยนจากแนวป๊อปเนี่ยป๊อปร็อกเปลี่ยนเป็นแนวอื่นไหม
แนวอะไรคะพี่
ป๊อปคอร์นอะไรอย่างเงี้ย
ต้องไปดูในโรงหนัง
หนูซื้อนะหนูจะเอามุกนี้แหละ
นั่นแหละ อันนี้ซื้อเลยใช่ไหม
ใช่
เออ
คิดดีๆนะ
เดี๋ยวเวลาใครถามว่าแนวอะไรป๊อปป๊อปอะไรป๊อปคอร์น
ป๊อปคอร์นเออ
เออ
ค่ะ
นะคะก็ต่างคนต่างชอบ
แล้ว ค่ะส่วนส่วนใช่ส่วนพี่กันนี่เขาชาวร็อกเลย
อ๋อ
วงเราถึงกลายเป็นวงดิสโก้ร็อกเพราะว่าดิสโก้ก็คือเบสกับกลอง
อืม อืม ครับผม
อืม
กลองมือกลองที่จะได้อยู่กับโคโคนัทที่เราจะร่วมงานกันได้ต้องมี timing ที่ดีแล้วก็จะ
ค่ะ
อืม
ต้องเข้ากับวงได้และมีทั้ง feel ดิสโก้สนุกสนานและมีทั้ง feel ร็อกส่วนมือเบสเนี่ยคือเขาชอบดิสโก้อยู่แล้วไงเบสไงดิสโก้เป็นเบสใช่ไหม
อืม อ๋อ
อ่
คะ
ก็
อะไรอย่าง
า
เลย
เงี้ยค่ะส่วนพี่กันเขามีความเป็นร็อกวง Coconut Sunday ก็คือวงของการที่มือกีตาร์กับมือเบสที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะจอมยุทธนะคะมา
ค่ะ
ครับผม
อืม
ประนีประนอมกัน
อ่า
มาประนีประนอมกันโดยมีหมิงกับโบ๊ทเป็นรอยต่อเชื่อม
โอ้โ
โอ้โห
อะไรอย่างนี้แล้วก็จะ
หเด็กกับหนังจีนเลยนะ
อ่า เราก็จะได้อะไรที่แบบเป็นเอกลักษณ์
อ่าฮะ
โอ้โห
ค่ะ
นะคะก็เลยเป็นศิลปินวงที่แบบว่าลงตัว
ใช่ครับ นะแล้วแบบว่าตอนนี้เมาส์เมาส์แบบว่าเมามันมากเลยนะครับเป็นอะไรที่ลงตัวมากนะครับ
ทำไมคะ อย่าบอกนะว่าต้องไปเบรกแล้ว
ฮะ
หรือเปล่า
ยัง
ยังไม่เบรกนะคะ <laughs> ไม่พี่โก้พูดเหมือนกับว่าจะปิดแล้วอะไรอย่างนี้นะคะ
นะฮะ ไม่ใช่ แต่เมื่อกี้ฟังแบบว่าน้องเขาคุยเนี่ยสนุกไงเราก็เพลินไปด้วยฟังเพลินจนไม่รู้ว่าเราจะถามอะไรดี
อ่า เอาอย่างนี้จะบ้าเหรอเป็นพิธีกรพูดอย่างนี้ได้อย่างไรนะ
มีแฟนหรือยังครับอุ๊ยยังไม่มีค่ะ
จะถามว่าเอ่อก่อนหน้าที่จะมีอัลบั้มของตัวเองเราก็
ค่ะ
cover เพลงของคนอื่น
อ่า
ใช่ค่ะใช่ใช่
อยู่ใช่ไหมคะ เออแล้วแล้วอยากจะถามว่าเพลงที่ศิลปินที่เรา cover บ่อยๆดีกว่าเออคือศิลปินคนไหนเอ่ย อ่า
ก็เยอะครับบ
เยอะเลย
ริทนีย์สเปียร์ก็มี cover
อ่า
บริทนีย์สเปียร์ก็มี
เป็นล็อก ก็ ยู ทู ส่วนใหญ่จะเป็นสากลครับ
อ่
อ๋ออ๋อเป็นสา
สากลเยอะ
า
กลซะส่วนใหญ่โอ้อินเตอร์นะเนี่ยวงนี้ไม่ธรรมดาเลย
ใช่ครับผมนะ อินเตอร์มากๆนะครับผม
<laughs> อินเตอร์มากๆนะคะอ่ะแล้วเอ่อใช้เวลานานไหมคะกว่าที่เราจะได้มามีเพลงเป็นของตัวเอง
เออในการรวมตัวกันในใช้ระยะเวลา
อืม
ไม่นานค่ะ
ไม่นานใช่ไหมคะ
ประมาณกี่นาทีครับ
ประมาณสิบแปดนาที
ไม่ใช่
<laughs>
<laughs> ไม่ใช่แล้วไม่ใช่
เอาก็เห็นน้องเขาบอกไม่นานเราก็เลยแบบเออมันน่าจะไม่นานเท่าไหร่ก็เลยถามเป็นนาทีไง
ถามเป็นวันเดือนปีดีกว่าไหม
อ่ะ
ก
อะไรอย่างนี้
็ ถ้าจำไม่ผิด เปิด Facebook เมื่อเดือนมิถุนายน
ค่ะ
สองศูนย์หนึ่งศูนย์
ครับผม
แล้วก็ตะลุยกันมาตอนนั้นมือกลองเป็นผู้หญิง
ครับผม
น้องน้องขวัญ
อืม ค่ะ
ฮะ
ค่ะก็ลุยกันมาแต่ได้ปล่อยซิงเกิลแรกเนี่ย เมื่อกี้นึกออกแล้วธันวาคมสองศูนย์หนึ่งหนึ่งไม่ใช่สองศูนย์หนึ่งศูนย์
อืม
ครับผม
ธันวาคมสองศูนย์หนึ่งหนึ่งปล่อย ภวังค์
อ๋อเพลงภวังค์เลยอืมเป็นยังไงบ้างเพลงนี้ถามก่อน
อื มนะครับผม
ดีค่ะกระแสการตอบรับดีมากโดยเฉพาะพี่ๆสื่อนะคะ
ครับผม
ก็ไม่ไม่คิดเลยว่าไม่ไม่ตอนนั้นไม่รู้เพราะว่าเราทำเองไงคะไม่รู้ว่าทำยังไงจะได้ให้
ค่ะ
เอ็ม วี เปิดในช่องเคเบิลจะได้เปิดใน Channel V อะไรอย่างเงี้ย ใน True Music อะไรเงี้ยตอน
อืม
ครับ
ตอนที่นั่นก็ลุยก็ทำได้ก็ดีใจแล้วขอบคุณไม่เคยลืมเลยค่ะทุกๆคนที่ช่วยเหลือ
อ่า
อืมนะคะก็เป็น
อย่างที่น้องเขาบอก
ค่ะ
ยังจำไม่เคยลืมนะฮะคอยเตือนตัวเองเอาไว้
ขอบคุณมากลูกนกสุดท้ายของตัวเองนะคะ
<laughs>
เอาล่ะเดี๋ยวเราไปพักเบรกกันสักครู่เดียวนะคะครู่เดียวแป๊บเดียวจริงๆค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาคุยกับวงนี้กันต่อ
ครับผม
Coconut Sunday เดี๋ยวกลับมาค่ะ
สักครู่ครับ
เวลาที่สับสนวุ่นวายกับชีวิต ในยามที่อ้างว้างเดียวดาย เฝ้ามองและสอหาที่พักพิงหัวใจ เฝ้ามองและตามหาเรื่อยมาแต่ตอนนี้ ขอเพียง แค่มีเธอ บางเวลา ช่วยคลายทุกข์ช่วยคลายเหงา ช่วยบอกรักเมื่อเธอมา ฉันรู้ดี ยากเหลือเกินเพราะว่าเรานั้นห่างกันแสนไกลเพราะตัวเธอ เพราะเราเองเพราะกำแพงที่สร้างจากคนรอบกาย ฉันลองทบทวนความเป็นจริงทุกอย่าง มันทำให้บีบคั้นข้างใน เพราะเราสองคนต่างกันเกินไป มันเจ็บปวดร้าวเรื่อยมาแต่ตอนนี้ ขอเพียง แค่มีเธอ บางเวลา ช่วยคลายทุกข์ช่วยคลายเหงา ช่วยบอกรักเมื่อเธอมา ฉันรู้ดี ยากเหลือเกินเพราะว่าเรานั้นห่างกันแสนไกลเพราะตัวเธอ เพราะเราเองเพราะกำแพงที่สร้างจากคนรอบกาย ฉันรู้ดี ยากเหลือเกินเพราะว่าเรานั้นห่างกันแสนไกลเพราะตัวเธอ เพราะเราเองเพราะกำแพงที่สร้างจากคนรอบฉันรู้ดี ยากเหลือเกินเพราะว่าเรานั้นห่างกันแสนไกลเพราะตัวเธอ เพราะเราเองเพราะกำแพงที่สร้างจากคนรอบกาย
น้ำมะพร้าวเมจิกฟาร์มเฟรช
หอมผสมวุ้นมะพร้าวด้วย อร่อยชื่นใจน้ำมะพร้าวผสมวุ้นมะพร้าวเมจิกฟาร์มเฟรช
บริษัทคนธนบุรีจำกัดผู้นำในมิติใหม่ของการท่องเที่ยวคุณภาพเสนอห้าโปรแกรมการท่องเที่ยวแบบไปกลับในวันเดียวเที่ยวเชิงพุทธะ รับเทศกาลปีใหม่ไหว้พระเก้าวัดนมัสการเก้ามงคลทั่วฝั่งธนในวันเดียวเที่ยวพุทธารามงดงามพระปฏิมาบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เสริมสิริมงคลชีวิตตลอดปี ไหว้มังกรก่อบุญเทียมฟ้าแก้ชงตรงตำราสักการะเทพมังกรย้อนตำนานสามถิ่นดังไปกลับในหนึ่งวันหัวเยาวราชท้องฉะเชิงเทราหางจันทบุรี โอมศรีคเนสายะนมหะสักการะพระพิฆเนศเทศกาลปีใหม่ไทยช่วงสงกรานต์การงานสำเร็จการเงินรุ่งเรืองชีวิตรุ่งโรจน์ ไหว้พระลอยน้ำห้าพี่น้องย้อนตำนานกรุงศรีพึ่งบุญบารมีพุทธพัญจภาคีวารีปาฏิหาริย์อิ่มบุญเบิกบานรับเทศกาลวิสาขะ ไหว้พระแม่กวนอิมศักดิ์สิทธิ์ลืออิทธิฤทธิ์สามปางเดินทางสามถิ่นกินเจถือศีลละบาปรับบุญ ห้ามงคลห้าเทศกาลเที่ยวไม่เหมือนใครอบอุ่นปลอดภัยมั่นใจทุกที่กับบริษัทคนธนบุรีจำกัดโทร ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง ถึง หนึ่ง สี่
ทั้งปีเลย
ป๊าดทั้งปี
ทั้งปี ตลอดเวยอะ
ทั้งปีอ่ะ
จะไปที่ไหนก็บอกสิ เที่ยวสบายทั้งปี บริษัทคนธนบุรีจำกัดเราจัดให้ อบอุ่นมั่นใจ เหนือกลางอีสานใต้ เที่ยวสบายเที่ยวสบาย จะไปที่ไหนก็บอกมา
ทริปไหนๆก็อบอุ่นมั่นใจไปได้ทั้งปีกับบริษัทคนชลบุรีจำกัด ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง ถึง หนึ่งสี่ โทรหาเราสิคะ
เอาละครับผมนะฮะตอนนี้นะครับก็อยู่กับเรานะฮะกับรายการอะไรน้องม่อน
ธนบุรีวาไรตี้ on ที วี นั่นเองนะคะอะไรยังคงอยู่นะคะแล้วก็พูดคุยกันถึงที่มาที่ไปนะคะของศิลปินกลุ่มนี้ค่ะ
อืม ครับ
Coconut Sunday นั่นเองนะคะเราก็ได้ทราบแล้วนะคะว่า
อืม
ศิลปินเนี่ยมารวมตัวกันได้อย่างไรนะคะแล้วก็เพลงที่เป็นซิงเกิลแรกก็คือเพลงภวังค์นั่นเองนะคะหลังจากที่ปล่อยเพลงภวังค์ไปปุ๊บมีอีกซิงเกิลหนึ่งตามมาด้วย
อ่า ครับ
ใช่ค่ะ ปล่อยตอนอาวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนะคะ ปีต่อมาก็คือปี สองพันสิบสอง ค่ะ
ค่ะ
อืม
ก็เพลงนี้แหละเป็นเป็นเพลงที่หลายๆคนจะทำให้หลายๆคนเนี่ยได้รู้จัก Coconut Sunday มากขึ้น
ครับ
บางคนอาจจะเคยฟังเพลงบางเวลา เพราะว่าเพลงนี้ติดชาร์ตทั่วประเทศ
ครับ
สูงสุดที่อันดับสองอีกนิดเดียวเอง อันดับ
อืม
อืม
สองที่ Seed Chart Top ยี่สิบ
ค่ะ
ครับ
ก็เป็นชาร์ตทั่วประเทศ แล้วก็คราวนี้ก็เลยติดในคลื่นยอดฮิตของหลายๆจังหวัดค่ะ
อืม
สำหรับบางเวลานะคะ ก็ ตอนนั้นแล้วเสร็จแล้วก็มาเป็นซิงเกิลที่สาม
ค่ะ
ฮะ
ชื่อเพลงว่าขาหักเพลงนี้
ครับ
Coconut Sunday ได้ featuring กับพี่บีคิงด้วยนะคะเจ้าของเพลงแช่งนะคะ
อืม ครับ
ก็ปล่อยซิงเกิลนี้ตอนงาน The Last Cat Fest ค่ะพวกเราก็มีโอกาสได้ไปเล่นแล้วพี่บีคิงก็มาร่วมเล่นด้วย
อืม
แล้วอันนั้นคือ อี พี อัลบั้มแรกของเราก็จะมีหกเพลงนะคะ
อืม ค่ะ
จนมาถึงอันเนี้ยที่เรามาที่นี่ก็คือมาโปรโมทซิงเกิลล่าสุดนะคะเพลงบอกรัก
ครับ
I Love You ค่ะ ก็เป็นซิงเกิล
บอกรัก I love you
ใช่ เป็นซิงเกิลแรกของปีนี้เลยค่ะ
ครับผม
เพราะว่าสามซิงเกิลที่ผ่านมา Coconut Sunday จะพูดถึงเรื่องราวที่หลายๆคนรวมถึงพวกเราด้วยเนี่ยเคยเจอเคยรู้สึกเกี่ยวกับความเครียดอย่างเพลงภวังค์หรือความรักที่ไม่สมหวังหรือ
อืม ค่ะ
ครับ
ว่าการเหยียบย่ำคนอื่นขึ้นไปเพื่อให้ตัวเองสูงขึ้นในเพลงขาหัก
ฮะ
ค่ะจนมาถึงเพลงที่ที่สี่ก็คือเพลงนี้ที่เราวางแผนว่าปีนี้แหละเราจะปล่อยเป็นอัลบั้มเต็มแล้ว
อืม อ่า
ก็เลยอยากที่จะขอเปิดตัวซิงเกิลแรกของปีเนี่ยด้วยเพลงที่อยากจะให้คนฟังฟังแล้วรู้สึกอารมณ์ดีบ้าง
ค่ะ
ฟังแล้วยิ้ม คนที่ in love ก็อาจจะยิ่ง
ครับ
in love เข้าไปอีกเพราะว่าเป็นเพลงบอกรักก็เนื้อหาเป็นเนื้อหาเพลงรักตื้นเขินเขาไม่มีเลยเลย
อืม
ตื้นเขิน
ครับ
ตื้น
เลยเข้า
ผม
เขินมากผิวเผินมากเขาบอกเพราะว่าพี่
ใจง่าย
อืม
มาร์คเป็นคนเขียนนะ
ๆอ๋อ
แต่ถามว่าตื้นเขินผิวเผินก็มีหลายๆเพลงที่
บางทีความรัก ในทุกๆเรื่องของชีวิตไม่ต้องการอะไรที่ซับซ้อนมากโดยเฉพาะเรื่องของหัวใจ
ครับ
อ่า
หมิงคิดอย่างนั้นนะคะ
ค่ะ
ก็มันเป็นเพลงรักที่ฟังง่ายค่ะ
ค่ะ
เข้าใจง่ายมีความหมายแต่ว่าจริงใจที่สุด
อืม ครับ
อยากให้ลองฟังดูค่ะบอกรัก
อืม
Coconut Sunday คนที่อกหักอยู่แล้วคิดว่าไม่เชื่อในความรักอีกแล้วลองฟังเพลงนี้ดูค่ะอาจจะทำให้อมยิ้มได้
อ่า
นะคะ
เดี๋ยวเรามาถามถึงคนแต่งดีกว่านะพี่ม้าของเรานะคะ
ใช่
ครับ
เอาเขาเรียกว่าเอาประสบการณ์จริงหรือเปล่าหรือว่ามีแรงบันดาลใจมาแต่งเพลงนี้ได้ยังไงเอามาจากไหนเอ่ย
ก็เป็นประสบการณ์จากคนรอบกายแล้วก็ส่วนตัวด้วยครับ
ครับผม
ค่ะ
ก็เนื้อหาของเพลงก็จะประมาณแบบว่าผู้หญิงถามผู้ชายว่า
รักเขาปะ
แต่เออรักเขาไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อืม
เหมือนที่ใน เอ็ม วี
เหมือนในเอ็ม วี
ครับผม
อ่าว่ารักเขาไหมแต่ผู้ชายบางคนก็อยากจะตอบในโอกาสสำคัญหรือ
เลยค่ะ
อื
ว่า
ม
บางคนก็ไม่ตอบเลยอะไรอย่างนี้
ค่ะ
ครับผม
แต่จริงๆเขารักกันนะ
อืม
ก็เลยแต่งเพลงนี้ออกมาว่าจริงๆอ่ะเขารักกันอยู่
คือเธอไม่จำเป็นต้องคิดไม่ต้องห่วงหรอกว่าฉันรักเธอหรือเปล่า
แต่ว่าคืออ่าคือผู้หญิงอยากอยากได้ยินคำว่ารักอยู่บ่อยๆคือใครมีแฟนอย่างเงี้ยก็แฟนจะถามใช่ไหมครับว่ารักไหมแล้วเราตอบว่ารัก
อืม
รักรักไหมคะ
ไหมครับ
รักไหมครับตื่นยังฮะ
รักครับรักรัก
อ่ารักครับรักรักนะฮะ
เพื่อเพื่อเพื่อให้
เหมือนแบบว่าตกใจ
ชุ่มชื่นหัวใจสำหรับฝ่ายหญิงอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
อืมนะคะแล้วจังหวะล่ะคะ
อืม
จังหวะต้องเป็นอ่าบีดิสโก้อยู่แล้วค่ะตามสไตล์
ครับผม
Coconut Sunday นะคะ
แต่พูดถึงเนี่ยนะถ้าพี่แต่งเพลงเนี่ยโดยที่ว่าเอาส่วนตัวมาแต่งใช่ไหมฮะลองแต่งแบบส่วนรวมดูไหม
ลองแต่งส่วนรวมก็แต่งแต่งอยู่แล้วค่ะมีหลายเพลงด้วยค่ะ
แต่งแบบส่วนรวม แต่งเอาไว้แล้วใช่ไหมส่วนรวม
ค่ะ
แต่ที่พี่เห็นนะพี่ชอบนะเพราะว่าอ่าอย่างที่น้องเขาบอกเนี่ยผมจำได้แม่นมากเลยว่าปล่อยเพลงออกวันที่เท่าไหร่
พศอะไรเดือนอะไรโอ้เป๊ะมากๆอืม
โอ้โห ละเอียดมากเป๊ะๆนะฮะแล้วก็เพลงที่น้องเขาแนะนำเนี่ย ก็เป็นความหมายดีนะฮะเข้าใจง่ายนะครับ
อือหือ
ตื้นเขินผิวเผินอะไรประมาณนี้
แซวพี่
ไม่
อธิบายแบบว่าเข้าใจง่ายมาก
มาเล่นค่ะแซวเล่น
แต่เป็นเพลงที่น่าสนใจมากๆนะคะเป็นว่าใครที่ใครที่ชื่นชอบแนวสไตล์นี้นะคะก็ไปหาฟังกันได้ใน YouTube นั่นเองนะคะ
นะครับ อืม ครับผม อ่า แต่ถ้าจะให้ดีแนะนำถ้าแบบว่าให้มองเป็นผิวเผินเนี่ยลองแบบว่าขรุขระบ้างผิวแบบราบเลื่อน ราบลื่นอะไรแบบนี้
ขอบคุณมากค่ะเราจะผ่านไปคุณผู้ชมเหมือนเราไม่ได้ยินอะไรมาก่อนนะคะในโลกนี้ <laughs> เดี๋ยวเรามาถามมุมมองความรักบ้างดีกว่านะคะของทั้งสามท่านนะคะเออจริงๆแล้วเนี่ยความรักในมุมมองของของอ่าสาวผมม่วงก่อนเลยละกันนะคะว่าจำเป็นไหม
อ่ะ ครับผม
<laughs> ไม่เห็นชอบไงจะไปทำบ้างคิดอยู่นะคะจำเป็นไหมที่ที่เราจะต้องบอกรักกันทุกวันบ่อย
อ่ะ จ้ะ
จำเป็นค่ะสำหรับหมิงจำเป็นมาก
ๆเร็ว
หมิงเป็นคนที่ จิตใจอ่อนแอตอนนี้รู้จักตัวเองแล้ว
ดูเข้มแข็งมากดูร็อกมากเลย
หรอคะ คือข้างในหมิงเนี่ยอ่อนแอมากแล้วก็
ค่ะ ครับผม
หมิงอยากได้ยินคำว่ารักจากคนที่หมิงรักทุกวันค่ะเพื่อแบบให้มั่นใจ
ครับผม อื
อะไรแบบเนี้ยเพลงบอกรักนี่ก็ประมาณเนี้ยค่ะแบบว่าคนแต่งนะพี่มาเขาก็แต่งว่าเธอไม่จำเป็นต้องคือผู้ชายอะไม่ค่อยชอบพูด
ม ครับผม
ใช่ไหมไม่รู้เป็นไรไม่เข้าใจเหมือนกัน
อืม
เออ
อันนี้ส่วนตัวไหม
พูดหน่อยมันก็ไม่ได้ยาก อ่ะอะไรอย่างเงี้ยบอกให้มั่นใจ
<laughs>
อ๋
หน่อยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อ
ได้ยินมัน
ก็ชื่นใจ คำดีๆออกมาจากปากใครได้ยินก็ชื่นใจ
อ่ะ
อ่ามือกลองบ้างมือกลองบ้างได้ยินเสียง
อ่ะ ในมุมมองแบบผู้ชายฮะ
อ่า
ก็สำคัญครับ
ครับ
ก็ต้องบอกกันให้ความรักมันจะได้หวานขึ้นก็
ครับผม
บอกด้วยการกระทำของเราด้วยก็ได้ครับมันก็จะ
ฮะ
เป็นการพัฒนาต่อยอดของความรักของเรา
ครับผมการที่ว่าทำให้รักของคุณหวานเนี่ยทำยังไงครับ
ใส่น้ำตาลลงไปสอง
ดีมากค่ะ นั่นแหละ ว่าแล้วเชียวนะคะเอาพี่ม้าบ้างจำเป็นไหมถ้าทางจะไม่จำเป็นเปล่า
จำเป็นครับจำเป็นคือเรา
จำเป็นเหมือนกัน
ครับผม
เราต้องบอกรักรักบอกรักทุกคนเลยครับ
ฮะ
ค่ะ
ครับ
ไม่ใช่เฉพาะแฟน
ไม่ใช่แค่แฟนใช่
เพราะว่าเราต้องให้ความรักกับทุกคน
อืม
ถ้าเราเรียนรู้ที่จะให้ความรักกัน
ค่ะ
มันก็จะทำให้เราจะพบความสุข
ฮะแน่นอนครับ
อืม
เราไม่ได้บอกคนเดียวบอกหลายคนที่มีความสุขแน่นอน
บอกหลายคน
ใช่ครับ
ไม่ใช่อย่างนั้น
แต่คนละสถานะ
อะไร
เออนะคะมีทั้งเพื่อนทั้งพ่อแม่
มีหลายคนเพื่อน
ทั้งทั้ง
ทั้งคนรัก
ทั้งเพื่อนทั้งพ่อ
เออ
เออ
แม่ทุกอย่างเพื่อนร่วมงานหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราต้องมีความรักให้ให้แก่กันความรักคือทุกสิ่งความรักนำพามาซึ่งความเชื่อ
ครับผม อืม
อ่
ครับผม
เวลาเราโกรธใครอ่ะหญิงก็เคยโกรธโกรธง่ายด้วยแต่
า
ฮะ
ว่าหายเร็วเพราะอะไรเพราะเราคิดว่าเฮ้ยเขาก็มีข้อดีเราก็ไม่ได้คน perfect
อืม
นึกออกไหมคะ
ครับ
อืม
ก็คือความรักความรักเท่านั้นเลยค่ะส่งเพลงบอกรักให้กับทุกๆคนที่คุณรู้สึกแบบนี้ค่ะ
อืม แต่บางครั้งในความรักก็ทำให้เราเนี่ยเดือดร้อนได้
เดือดร้อนยังไงคะพี่โก้
โอ้โหวันนั้นรักมาแค่นั้นแหละฮะไปติดคุกเฉยเลย
อันนั้นมันรักรอเรือ
ขอบคุณมาก
เรียกรัก
ออกแนวโจรนะคะออกแนวโจร
รักรอเรือ
กองโจร
ดีนะได้ประกันมาไม่งั้นคงไม่ได้มาเป็นพิธีกรที่นี่นะ
ไม่น่าประกันเลยนะเนี่ยเดี๋ยวจะไปต่อยหน้าคนประกัน
ทำไมฮะ
อุ้ยไม่น่าหัวเราะดังเลย
เอาล่ะนะคะเดี๋ยวเราไปพักกันแป๊บหนึ่งดีกว่านะคะเดี๋ยวเบรกหน้าคุยกันต่อดีกว่าค่ะยังมีอะไรที่น่า
ครับผม
มาเจอกันอีกแล้ว
สนใจกับศิลปินวงนี้นะคะอดใจรอสักครู่เดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาค่ะ
ครับผม สักครู่ครับ
คนทน
ทั้งปีเลย
ทั้งปี ตลอดเวยอะ
ทั้งปีอ่ะจะไปที่ไหนก็บอกสิ เที่ยวสบายทั้งปี บริษัทคนธนบุรีจำกัดเราจัดให้ อบอุ่นมั่นใจ เหนือกลางอีสานใต้ เที่ยวสบายเที่ยวสบาย จะไปที่ไหนก็บอกมา
ทริปไหน ๆ ก็อบอุ่นมั่นใจไปได้ทั้งปีกับบริษัทคนชลบุรีจำกัด ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง ถึง หนึ่งสี่ โทรหาเราสิคะ
น้ำเฉาก๊วยเมจิกฟาร์มอร่อย ใครได้ลองก็ต้องชอบ
อืมนั่นไงแม่ก็ชอบพ่อก็ชอบ อุ้ยโอ้ยมากันทั้งหมู่บ้านเลย เย้ยเกือบหมดตู้อีตัวแสบน้ำเฉาก๊วยเมจิกฟาร์มอร่อยติดใจต้องมีไว้ติดตู้